สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดนะครับเกี่ยวกับบุคคล 3 ประเภทนะครับที่ต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าวันนี้นะครับสคบประกาศนะครับว่าการใส่แมสนะครับก็คือตามความสมัครใจใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ยกเว้นนะครับ คุณอยู่ในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับ แล้วก็มีความแออัดนะครับ คุณจำเป็นต้องใส่นะครับ แต่ว่ามีบุคคลอยู่ 3 ประเภทนะจ๊ะที่ยังไงก็ต้องใส่นะครับหนึ่งนะครับก็คือบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ และให้บริการผู้อื่นอย่างใกล้ชิดนะครับพูดง่ายๆนะครับก็คือนะครับอ่ะหมอนะครับ ตำรวจอย่างเงี้ยพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในภาคบริการของเอกชนนะครับเขาก็จะนะครับเห็นไหมครับว่าต้องมีการพบปะบุคคลนะครับและอย่างใกล้ชิด ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณไปห้างหรือหน่วยงานราชการนะครับ คุณไม่ต้องกังวลนะครับเขาก็ยังใส่อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะถือว่าเป็นคนที่ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ คราวนี้มาดูอย่างที่สองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับ นั่นก็คือคนที่ติดเชื้อนะครับ หรือว่ามีกลุ่มเสี่ยงสัมผัสสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานเป็น common sense นะครับ เพราะถ้าเกิดคุณติดเชื้อนะครับ หรือว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้ออย่างสูงอ่ะคุณก็ต้องใส่ตลอดเวลานะเพื่อว่าเฮ้ยมันจะไม่แพร่เชื้อใส่คนอื่นไง และอย่างที่3ครับก็คือกลุ่ม 608 นะครับ นั่นก็คือนะครับผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัว และก็หญิงตั้งครรภ์ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิดนะครับยังไม่ครบตามเกณฑ์นะครับ อันนี้ครับก็คือบุคคลนะครับ3ประเภทนะครับที่ต้องใส่มาสตลอดเวลานะครับ แต่พูดตรงนะครับ วันนี้พี่อันก็ออกไปข้างนอกนะครับ คนไทยนะครับ safety first นะครับ ทุกคนก็ใส่เหมือนกับไม่มีประกาศออกมานะครับ ไม่มีใครแบบเดินแบบถอดหน้ากากมาเลยนะครับ ผมก็เป็นความดีนะครับ ก็คือว่าให้เดี๋ยวนี้นะครับยังไงก็ต้อง safe ไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับว่าโดยถามว่าโดยส่วนตัวพี่อันคิดยังไง โดยส่วนตัวพี่อันนะครับเพียงออกไปเพียงก็ใส่ตลอดเวลานะเพราะว่าให้กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีวัคซีนนะครับที่สามารถกำจัดโควิดได้จริงนะครับต้องเข้าใจพื้นฐานกันไว้ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ป้องกันไว้ดีกว่าครับผมโอเคครับแล้วจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ